ถ้าเอกสารพร้อมคือสามารถนัดรับเงินได้เลยค่ะ
ทุกต่างจังหวัดก็คือเรารับหมดเลยตอนนี้
รับหมดเลยก็ก็ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เราแตกต่างจากบริษัทอื่นๆบริษัทเราทำเคสมามากกว่า
ทั่วประเทศ
หนึ่งพัน เคสแล้วค่ะ
สวัสดีครับซี
สวัสดีค่ะ
อี โอของ Land for Loan ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาแม่ว่า ดอกเบี้ยเริ่มต้นของขายฝากเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผม
จริงก็คือเราเริ่มต้นจริงๆที่
โอ้โห
ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งถ้าคำนวณออกมาเป็นปีแล้วก็ตกอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้โหก็คือถูกมากแม่มันทำได้จริงเหรอเราจะไม่โดนเจ้าอื่นเขาขู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันถือว่าถูกมากเลยนะในตลาดตอนนี้
ถูกมาก ใช่
เออถูกจริงคือตามกฎหมายเนี่ยก็คือ
ถูกจริง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้านอกระบบนี่คือเขาไปกันไกลมากขิม
<laughs>
ยี่สิบสี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉันน่าจะต้องทำประกันชีวิต
โอ้โหคนลุกอืม
ขิมใช่ไหมฉันเคยไปทำธุรกรรมที่นึงที่ขอนแก่นฉันจำไม่ลืมเลย
โห ขู่ยังไงแม่จริง
เป็นไงแม่ไหนเล่า
คือเคสนั้นอ่ะเป็นเคสที่นายทุนเดิมอ่ะเขาคิดดอกเบี้ยอยู่ดอกเบี้ยเดือนละ
<laughs> ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วเขาก็แกล้งฉันไว้เพราะฉันจะไปไถ่ถอนแล้วทำขายฝากใหม่ตอนนี้เขาก็ไม่ยอมให้ฉันปลดตรงนี้ออกเขาก็แกล้งแบบไม่ยอมมาตามนัด
อ๋อ
อ่
บ้างนู่นนี่นั่น
อ๋อก็เหมือนไม่ให้
า
เพราะว่า
เราทำเนาะ
ใช่ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะทำใหม่มันคือรอบที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไง
อ่า
แล้วเขาก็แบบขู่ฉันแบบ
อืม
ทำท่าเหมือนจะชักจะชักอะไรมันก็รู้ไงว่ามันคืออะไร
ก็คือต้องใส่เกราะไปแล้วตอนนี้ครับ
ใช่
ถือว่าเราได้มีส่วนหนึ่งในการที่ปฏิวัติวงการ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเหมือนถวายชีวิตให้แล้วนะ
แต่เรื่องจริงเรื่องจ่ริง
ใช
อะไรคือการทำธุรกรรมขายฝากแบบทางบ้านอาจจะไม่รู้ตอนนี้
โอเค เพราะว่าฟังมาถึงตรงนี้เนาะการขายฝากเนี่ยมันจริงๆแล้วเป็นการกู้เงินรูปแบบหนึ่ง
อืม
ครับผม
ไม่ต่างจากจำนองเลยแต่ว่ากฎหมายอ่ะภายในอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ต่างนะการขาย
อ่าฮะ
ใช่
ฝากเนี่ยมันคือการขายไปก่อน
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะมาไถ่คืนในระยะเวลาที่กำหนด
อ๋อก็คือมีในสัญญาระบุไว้เลยว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายถอนนะ
ใช่ใช่ก็คือลูกค้าเนี่ยยังมีสิทธิ์ใช้สอยบ้านได้แล้วก็มีสิทธิ์ได้บ้านคืนตามระยะเวลาที่
อะไรอย่างนี้ก็คือ อืม อ๋อ
อ่
สัญญา
ก็คือเหมือนตัวจำนองเลย
า
จำนองเนี่ยมันจะชัดเจนว่าเป็นการกู้ยืมเงินมันจะไม่เหมือนการขายไปก่อนแล้วค่อยมากำหนดสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดทรัพย์เกิดหลุดขึ้นมาจำนองเนี่ยมันจะต้องมีการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อบังคับคดี
หน่อย อืม อ๋อ ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
ใช่มันก็จะมีเรื่องของกฎหมายที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่อาจจะยุ่งยากกว่าลูกค้าทั่วไปก็แน่นอนแหละเลือกจำนอง
ครับ
แต่นายทุนเลือกอะไรคะ
อืม
ขายฝาก
ขายฝาก
เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละเป็น
<laughs>
เราในฐานะ Land for Loan ที่เราเป็นตัวกลางระหว่างทั้งสองฝ่ายที่จะคอยประสานต่างๆแล้วตัวเราเองก็เป็นนายทุนด้วย
อืม
ครับผม
นะคะบริษัทเราทำเคสมามากกว่า หนึ่งพัน เคสแล้วค่ะเราก็จะสามารถให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกคนได้อ่าว่าแบบนี้คุณจะทำจำนองดีแบบนี้คุณจะทำขายฝากดีแล้วก็มี
อืม
option ให้ลูกค้าเลือกมากมาย
ครับ ก็คือทุกต่างจังหวัดก็คือเรารับหมดเลยตอนนี้
รับหมดเลยก็ก็ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เราแตกต่างจากบริษัทอื่นๆคือบริษัทอื่นๆเนี่ยนอกจากดอกเบี้ยที่สูงกว่าเราแล้ว
ทั่วประเทศ อืม
ครับ
นะเพราะว่าเราตอนนี้ต่ำที่สุดในท้องตลาดแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรารับจำนองขายฝากทั่วไทย
และจริงไหมครับว่าทักเรื่องมาวันนี้พรุ่งนี้ทำได้เลย
ถ้าเอกสารพร้อมก็คือสามารถนัดรับเงินได้เลยค่ะ
ก็คือเร็วมาก <laughs>
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเราเองเป็นบริษัททุนอยู่แล้วแล้วเราก็
เร็วมาก
ครับ
มีเป็นโบรกเกอร์เพิ่มเติมด้วยความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเราเลยค่อนข้าง
อืม
strong มากๆในตรง
ก็คือเสา
อา
นี้
เราใหญ่มากเสาบ้านเราก็คือแบบตั้งปึ๊กแข็งแรงก็คือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดต้องการใช้เงินเนี่ยก็คือสามารถอนุมัติไว
<chuckles>
ใช่ใช่คืออย่างอย่างบางที่อย่างเงี้ยค่ะเราดูไม่ออกอะเนาะ
ช่ำ
ครับ
บางทีเขาก็จะแบบเอ๊ะเป็นทุนเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีจริงๆแล้วเขาก็ส่งมาให้เรา
อืม
อ
อื
เออเพราะว่า
า
ม
นายหน้าที่ติดต่อผ่านเรามาเนี่ยเราตอนนี้เรามีเครือข่ายนายหน้าด้านนี้น่าจะแบบสองสามร้อยคนแล้ว
อา
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเคสที่อยู่ในท้องตลาดอะผ่านสายตาเราหมด
แน่น
อืม
เพราะว่าเราตอนนี้ก็เป็นอันดับต้นๆของในวงการนี้เหมือนกันเออถ้าใครอยากที่จะลองทำจำนองขายฝากก็ติดต่อมาได้ก็จะมี
อืม
ครับ
น้องๆที่น่ารักติดต่อ
ใช่
อ่าคอยให้ความรู้คอยให้คำข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ขิมกับเจมรู้ไหมว่าปกติแล้วลูกค้าที่ติดต่อเราเข้ามา
คอยคอยเป็นตัวช่วยใช่
บางทีเนี่ยเขามีเหตุผลต่างๆนานามากมายเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ช
หนึ่ง ต้องการเงินด่วนสมมุติว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา เขาติดต่อกับธนาคารไม่ได้เพราะว่าธนาคารเนี่ยกว่าจะอนุมัติเนี่ยมันใช้
ก็
อา
ระยะเวลา
ใช้เวลานานเนาะ
นาน
เอาละสวยและงานเข้าเลยทีนี้ก็อาจจะแบบบางอย่างเนี่ยอ่ามันอุบัติเหตุจริงๆสมมุติว่าสมมตินะคะพ่อแม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเอ้ยจัดงานทรงงานศพมันไม่ทันกินมันแบบมัน
อืม
ใช่ใช่ครับ
ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่าใช้จ่ายเงินฉุกเฉินตรงนี้การทำขายฝากจะสามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนบางคนต้องการสินเชื่อธุรกิจ
ครับ
เอาไปต่อยอด
อา อา อย่างเช่น แบบมีปัญหา อยาก
ใช่
ต้องการหมุน
ต่อยอด อะไรประมาณนี้
ใช่เอาไปหมุนต่อยอดธุรกิจอะอย่างมีเคสหนึ่งเพิ่งไปทำขายฝากมา
อา ครับผม
ลูกค้าเนี่ยทำพลุค่ะ
โอ้โหก็คือจะปีใหม่แล้ว
ปีใหม่ปีใหม่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องลูกค้าเนี่
ก็เลยแบบ
อืม
ยกำลังจะทำพลุในไอคอนสยามนะคะเป็นเป็นธุรกิจของเขาเราก็เฮ้ยมันมีงานแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องไปสั่งสต็อกเพราะฉะนั้นแล้วเงินจากธนาคารพอมันช้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
ครับผม ใช่
หมุนไม่ทันอืม
ขาดโอกาสใช่คือบางอย่างเนี่ยโอกาสอะค่ะ
ครับผม
มันเหมือนไอติม คือถ้ามันไม่กินเนี่ยมันก็ละลายถูกไหมคะมันก็จะพลาดไปเลยดังนั้นแล้วหลายคนที่ต้องการสินเชื่อธุรกิจติดต่อเราเข้ามาขอมีแค่โฉนดเนี่ยก็สามารถดำเนินเรื่องได้เลยรับเงินได้
ครับผม
อืม
เลย
ใช่ เออ ก็คือมีโฉนดปุ๊บ ก็คือทักมาได้เลย
ใช่
เราตอบทันที <chuckles>
ใช่เราก็มีแอดมินที่น่า
เราตอบทันที
อนุมัติ
รัก
ใช่
ไวประมาณนี้
ใช่แล้วก็ช่วยลูกค้าในการลดดอกเบี้ยสุดโหดจากข้างนอกเนี่ยดอกเบี้ยกันไปทะลุอวกาศมากยี่สิบ
ครับผม
อืม
สี่ สาม หกเปอร์เซ็นต์ เห็นแล้วก็ช็อก
ดอกเบี้ยสูงมาก แล้วส่งกันไม่ไหว ไม่หวัดไม่ไหว
ส่งกันไม่ไหวค่ะหมุนต่อเดือนหัวฟูเลย
ใช่
<chuckles> อา
ก็มาติดต่อเราก็จะเหลือเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย
ครับทาง
อ่า
Land for Loan ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมครับผม?
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทำจบที่กรมที่ดินหมดมีเอกสารชัดเจนมีเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดินคอยเป็นพยานให้ด้วย
อืม
ครับ
รับเงินที่นั่นได้เลยใช่ค่ะ
ก็คือเราเปิดมานานแล้วเนาะ ก็คือถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็คืออยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่แล้วก็เราก็แบบมีความน่าเชื่อถือทำมาแล้วพันกว่าเคสแล้วเราก็เป็นเจ้าที่อนุมัติวงเงินได้แบบไม่มีจำกัดวงเงินนะอย่างเคส
<laughs> ใช่
อืม
ล่าสุดที่เราทำเนี่ยมีเคสหนึ่งก็คือจะกำลังจะโดนขายทอดตลาดนะคะทรัพย์กำลังจะโดนกรมบังคับคดีสั่งยึดทรัพย์
ครับ
อืม
แล้วนะคะภายในสองวันดังนั้นแล้วเราก็ไปอนุมัติวงเงินมาติดต่อมาวันจันทร์เราเข้าไปช่วยเหลือลูกค้าภายในวันพุธรับเงินเกือบยี่สิบล้าน
อา Oh my god
เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ช่วยเหลือลูกค้าให้ได้แบบผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไป
ใช่ก็คือได้เงินได้เงินไปหมุนแล้วก็ทรัพย์ก็ไม่โดนยึดด้วยอันนี้คือแบบได้ยินเสียงกระซิบมาด้วยว่าบริษัท
ใช่ใช่
Land for Loan ไม่มีนโยบายยึดทรัพย์จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเราก็มีบ้านในสต็อกเยอะแล้วด้วยความที่พื้นฐานเป็นคนที่
ครับผม
อืม
สร้างบ้านขายนะคะ ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือลูกค้าให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่สามารถช่วยให้เขาสามารถไปต่อได้
ครับผม
บางเคสที่เราช่วยเหลือเนี่ยเราไม่ได้แค่อนุมัติเงินวันนี้นะ
อ่า
เราช่วยเขาได้รับเงินจากแบงค์เลย ก็คืออยู่กับเราก่อน
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกแบงค์ยังไม่ให้ แต่เราก็มี connection จากธนาคารที่ให้เขาไปติดต่อเรื่องการเดิน
อืม
state มง statement จนเขา
อ่า
อ๋อ
สามารถได้รับดอกเบี้ยที่อาจจะถูกกว่าแล้วก็ happy ending กับเขาเราก็ยินดีกับเขาด้วย
ครับผม
เราก็ช่วยเหลือ
ถือว่าเป็นที่พักใจ
ใช่ก็มาติดต่อกับเรา
ถือเป็นพี่เข้าใจช่วยจนถึงฝั่งฝันเลยใช
ใช่ใช่่
ถือว่าสวยคุณแพรลินก็คือสวยและใจดีต่างหากใจบุญอีก
โอ้ยถือว่าโบนัส
ใช่
เมื่อวันนั้นเมื่อวันนั้นเดือนนี้ก็คือชาม
ทำ
อยากทราบว่าทำธุรกรรมและยังติดปัญหาว่ายังกลัวในการทำธุรกรรมขายฝากตรงเนี้ยอยากให้คุณไพลินฝากอะไรถึงตรงนี้หน่อยครับผม
โอเค ก็ถ้าเกิดหลายคนนะมีความกังวลเรื่องของการยึดทรัพย์ ไม่ต้องห่วงเพราะเราไม่มีนโยบายยึดทรัพย์จริงๆ
ครับผม
แล้วเราก็มีเคสที่ทำจริงเป็น case study มากกว่าแบบโอ้ยหลายสิบเคสละ
อื ม
ครับผม
เราก็พยายามตามลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้ามาถ่ายถอนมาถ่ายถอนอะไรเงี้ยบางทีลูกค้าลืมสัญญาแล้วเราก็พยายามติดต่อส่งจดหมายแจ้งเตือนโทรตามไปถึงบ้าน เพื่อเรียกลูกค้าให้มาถ่ายถอนทรัพย์กลับไปอยู่ในมือลูกค้าได้ปกติ
ครับ
อืม
ก็มีหลายเคสมาก แล้วก็ถ้าใครที่มีความกังวลเรื่องดอกเบี้ยไม่ต้องห่วงเพราะของเราก็ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
เรื่องของดอกเบี้ยถูกที่สุดในตลาด แล้วก็อนุมัติไววงเงินสูงใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ใช่
ที่ ไลน์ แอดของ Land for Loan
ก็เลย
ได้เลยค่ะ
ของเรานะคะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีมีข่าวดีปีหน้า
อย่า อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
อ่า
เดี๋ยวข่าวดีอย่างนี้ผมมาแล้วขนลุกเลยนะขนลุกเลยนะข่าวดีอะไรครับพอเกริ่นขึ้นนิดนึงได้ไหม
เกริ่นนิดหน่อย
สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะ อาจจะเป็นช่วงตั้งแต่มกราปี หกเจ็ดเป็นต้นนะคะ
ครับผม
เรากำลังจะมีพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งเลย
อืม
ว้าวว้าว
อันนี้ต้องรอติดตามนะคะว่าจะเป็นท่านใดเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คือทุกคน
เออต้องรอติดตาม
ขนลุกแล้ว
ขนลุกแล้ว
เพราะธุรกิจตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าของเดิมมันเทาๆอ่า
ครับผม
ใช่
ใช่
แต่ของเราเนี่ยทำให้มันโปร่งใส พรีเซนเตอร์คนนั้นก็บอกเฮ้ยโอเคเลย เพราะว่าเขาได้แบบมีคนรู้จักคือทำธุรกรรมกับเราด้วย
อื
แล้ว
ครับ
ม
ก็เป็นคนที่มีน่าเชื่อถืออยู่แล้วเราก็โอเคเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเอ่อถือว่าเติมเต็ม
อ่ะ
ใช
ละกันกับบริ่ษัทนะ
อ่า
ก็รอติดตาม
และ อ่านี่ผมอยากรู้แล้วตอนเนี้ยผมอยากรู้แล้ว
ได้ ได้ นี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครแต่ตอนนี้ขนลุกรอแล้วอืม
<laughs> คุณแพรลินไม่บอกเลยว่าเป็นใครนะตอนนี้
ต้องรอติดตามรอติดตามปีหน้า
อุบไปก่อน
<laughs> โอเค
อุบไปก่อน
โอเค แต่สำหรับใครที่สนใจข้อมูลก็ติดต่อมายังขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะมี
ได้เลยค่ะค่ะไลน์แอด
ไลน์ แอดนะคะ
ตรงนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีน้องขิมแล้วก็น้องเจนนะคะ คอยให้บริการข้อมูลต่างๆ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ